สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพอกันอีกแล้ว วันนี้มากินยังครับ
มะม่วง
อ้าว กินกันเลย มะม่วงสมๆ กินกับเด็กน้อย อ่ะ ปาดก่อนตอนใหญ่โพด
อืมปาดให้หนูเยอะๆ
เอาสิปาดไว้ให้
อืม
สมบ่
อืม
ผสม
บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาน้ำกำลังสิท่วม
อืมให้มากเลย
เปล่ากินเดี๋ยวน้ำท่วมหูดัง
มันจะพากระโดด มันมันจะให้พ่อกระโดด แล้วหนูไปขี่คอพ่อ
โอ้ย
พาพ่อกระโดด
นี่กินปลายั่วๆไหมครับ
อืมอยากพาพ่อกระโดดเอา
อืม
เปรี้ยวมาก เปรี้ยว
สมบ่ครับ อืม ย่อยบ่
มันหวานไหม
เห็นบ่
เปรี้ยว
จะแสบคัก
มันหวานเนาะ
อืม
หวาน
พินว่ามันเปรี้ยวมาก
ว่าที่มันมี
อืม
มันเปรี้ยวจริงๆจริง
มัน เปรี้ยวมาก
พอดี
เปรี้ยวมาก
สมพอดีแสบคักอืม
แบบเออเปรี้ยว
แซ่บปะลูก อืม
สองคำนะสองค
ไปแล้วป่าน้ำน้ำอยากเล่นน้ำน้ำกำลังไหลเข้าหน้า
เอาก็แหก็หลงมาเล่นกัน
อืม
เปรี้ยว
อืม
อืม
ยังไงต้องกิน
เปรี้ยว
อืม อืม
แม่มันอยู่ใกล้พี่นันมากเลย เออปั๊บไล่มาให้หน่อย
อืม
ไปไปไป ไอ้ปั๊บมันก็ดีไปไปไปไล่หมาให้ด้วย
อืม มันนี้ลูกสมุนกันหลาย
มันจะพากันเอาพ่อกระโดดเล่นน้ำ
สม
อืม สุดยอด ตักเอาหอมแดงได้หลาย อืม
กินยำครับ
เปรี้ยว จุดแล้วตักนะ
ว้าว เหี้ย
จริงๆมันชอบ
ออกไป
อืม
นะ โชว์ โชว์เอาพ่อพาไปกระโดดเล่นหน่อย
ขาตั้งกล้องเกือบแล้ว
มาไปเล่นหน่อย
เอ็ด
กลับไปพากระโดดเนาะ อยากเล่น
นู่นให้ลุงนิวพากระโดดนู่น
ไม่อ่ะ ว่าตัวสูง
น้ำตาไหลแล้ว
อืมปั๊บ
พี่นันน้องน้ำตาไหลแล้ว
เผ็ดแล้วลูก กินน้ำกินน้ำ
ไม่ไหวแล้วเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว
น้ำตาจะไหลแล้ว
อืม
โอ้
สมแซ่บครับ
น้ำท่วม
ยแสบเลย แสบ
เป็นยังไงบ้างพี่
สมกำลังพอดี
เปรี้ยว
ทำไมมันแต่มันมืดแต่อันนี้ไม่มืด
แสบแสบ
อืม แซ่บ
อยากเรียนจะเคยเลยเลย อยากไม่มา
อ่า
โอ้ยคนนี้
สมกินกับบ่เหมือนดอก
อยากอยาก
ไปะงั้นแค่นี้แหละ
ลอยลอยคน
เอิม
มานั่งด้วยห่าง
อืม ฝาก
จากลอยลอยคนอยากมีรถ
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้ำแน่ด้วยจ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เจิมน้ำมัน
เผ็ด